พ้ออีกแล้วเด้อค่ะพ่อพี่น้อง พุ้นหมู่หนึ่ง พุ้นเป็นแถวยาวไปพุ้นค่ะพ่อพี่น้อง พุ้น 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 ยาวพุ้น สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK 4289 นะคะ วันนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้า ไปตามยายมาเลยจ้า นี่ค่ะ บ่ต้องดึงขึ้นมาเนาะค่ะ ตัดเอาเลย เนี่ย เนี่ย
Not leave until next week?
No. กรุ๊ปนี่ก็สิอยู่ประมาณจักดอกล่ะค่ะพ่อแม่น้องนี่ มัน 30-40 ดอกพุ้นบ่เนี่ย โอ้ นี่ค่ะ แจ้งแล้วแต่ว่ามันก็มืดอยู่ <laughs> ค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดอันนี้ถ้าพ้อดอกหนึ่งนี่ก็สิเป็นกรุ๊ปบักใหญ่เลยนะค่ะพ่อพี่น้อง 10 กว่าดอกโลด ถ้าพ้อนี่ 10 20 30 เลยทั้งหมด เห็นบ่ ยังดอกอ่อนๆ อยู่ ขามันบ่ต้องเอาก็ได้ค่ะพ่อพี่น้อง มันหยาบ บ่ต้องดึงขึ้นมา ตัดโลด ตัดเอาแต่ดอก แต่ดอกมันนี่ค่ะพ่อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่หยาบดอก มันยังอ่อนอยู่ ดอกใหญ่ๆ แบบดอกนี่ นี่ ดอกนี้ เนี่ย เล็ก ดอกน้อยๆ เดี๋ยวก็เอาไว้นี่ มันจะมีอยู่ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นมานะ นี่เอาไว้ Leave that one small. เนี่ย this one get it. เริ่มจากนี่ ดอกบักใหญ่เตะเสะอยู่ <laughs> พ้ออีกแล้วเด้อค่ะพ่อพี่น้อง พุ้นหมู่หนึ่ง พุ้นเป็นแถวยาวไปพุ้นค่ะพ่อพี่น้อง พุ้น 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 ยาวพุ้น แล้วก็มาจากพุ้น ทางพุ้น พุ้น มาจากทางพุ้น เห็นบ่พุ้น ทางตาฝรั่งย่างไปพุ้นนะ อย่าเวียนหัวเด้อ เดี๋ยวยายจะพาย่างไปเบิ่ง พุ้น เบิ่งก่อนเนาะ นี่ เห็นบ่ เป็นแถวไปพุ้นล่ะ เออ จัดการค่ะ ตัดเลย ตัดเอาแต่ดอกมันค่ะ บ่ต้องดึงขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ม่วนนำตาฝรั่งอยู่เนาะ ห้าวเถอะเด้อค่ะพ่อพี่น้องนะ กินบ่ได้นอนบ่หลับเด้อ หลับตาลงก็ <laughs> คิดพ้อตั้งแต่เห็ด โอ้ very good, very nice. <laughs> นี่กำลังแซ่บนี่ กรึบๆ เลยนี่ <laughs> พู้นข้างนอกก็มีอีก เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะ มันหมานแต่เห็ดอันนี้ก็เอาแต่เห็ดอันนี้ล่ะ Cut the top, you know. Yep.
Head only?
อือฮึ ต้องเอาดอกขามัน เอาตั้งแต่อัน อิหยังเกาะ เอาตั้งแต่ส่วนบนมันเนาะ นั่นค่ะ พ่อพี่น้อง เอาไป 20
Sorry, guys.
Itchy come chick clean all sure. โอ้ย
What's that branch? There's a big spike near your ear.
เก็บเฒ่าเก็บ เดินเบลอ ต้นดอกน้อยๆ ก็พอแล้ว ดมแล้วดมอีกนะ เบื่อก็สิเฮ็ดแนวใด มันก็พ้อแต่เห็ดอันนี้เนาะค่ะ จั่งใดมันหมานเห็ด <laughs> นั่น มันหมานเฮ็ดจั่งใด อยากได้อยู่ล่ะ เห็ดอันอื่นก็ได้ มันถึงบ่พ้อ
I'm not picking any more. Oh. Last one I'm picking.
บ่เก็บอีกแล้วนะ ว่ายายพ้ออันนี้ที่เพื่อนๆ ว่าเอิ้นเห็ด อันเห็ดแครอทเนาะค่ะพ่อพี่น้อง นี่ แต่มันเฒ่าเนาะ สิเก็บก็บ่ได้แล้ว <laughs> มันเฒ่า นี่ค่ะพ่อพี่น้อง พ่อพี่น้อง เป็นเห็ดแครอท
Old. That one looks old and slimy.
Look.
You gonna put?
นิดนึง นั่นน่ะ สี่ห้าดอก อย่าฟ้าวเวียนหัวเด้อค่ะพ่อพี่น้อง Cut the stem. ตัดขามันจะเป็นขาส้มๆ
Blue.
เนี่ย นี่ นู่น ดอกสีสันสวยงามดีเนาะค่ะพี่น้อง หักดังกรอบๆ เลย
ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ